ณีที่หลายคน ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า ซีโนแวคไม่ดีอย่างงู้นไม่ดีอย่างนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า วัคซีนที่มี การผลิตขึ้นมานั้นมีคุณภาพในการที่จะป้องกันเชื้อโควิดได้อยู่แล้ว ครับสวัสดีครับผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์วันนี้ออกมาพูดมาคุยกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ ในกรณีวิกฤตโควิดนะครับ หลายคนก็บอกว่าวันนี้พี่น้องประชาชนยังประสงค์ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดหรือไม่ หลายคนก็โทรมาถามผมว่าแล้วยี่ห้อไหนดีแล้วเราจะฉีดเพื่ออะไรยังไง ผมเรียนพี่น้องประชาชนด้วยความเคารพสัตย์จริงว่าวัคซีนนั้น มีการผลิตหลายยี่ห้อนะครับวันนี้ผมก็มาฉีดนะครับเข็มแรกเป็นชิโนแวคนะครับแล้วก็ทางฝ่ายพยาบาลหรือเจ้าที่ก็นัดผมอีกทีหนึ่งวันที่18 กันยานะครับ ฉีดเอสตาฉีดไข้นะครับ หลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมต้องฉีดสลับกันก็เมื่อแพทย์นะครับคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง แล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการวิเคราะห์สังเคราะห์ ว่าควรฉีดเข็มไหนก่อนเข็มไหน2เข็มไหนนะครับ เราก็ต้องทำตามนะครับ เพื่อให้ประเทศนั้นเดินหน้าไปได้พี่น้องครับ เราจะรอแต่ยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ผมมั่นใจว่ายี่ห้อไหนก็ดีทั้งหมดนะครับ วันนี้ผมก็มาแต่เช้านะก็มาทำตามหน้าที่ตามระเบียบมีการตรวจ วัดไข้ทำตามขั้นตอนของเจ้าที่นะครับ แล้วก็หลังจากฉีดเสร็จก็ นั่งพักนะประมาณ30นาทีแล้วก็ให้ใบนัดมา พี่น้องครับทำไมหลายคนบอกว่าต้องฉีดคือฉีดนี้เพื่อให้ ร่างกายมีภูมิต้านทาน วันนี้ผมก็เดินทางมาฉีดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่ยังไม่ฉีดนะครับ ก็ไปแสดงตัวนะครับจองนะครับหลายคนบอกว่าจะรอยี่ห้อโน้นยี่ห้อนี้ คือผมเรียนพี่น้องประชาชนเลยว่ารัฐบาลพยายามสรรหาวัคซีนที่มีคุณภาพ มาให้พี่น้องประชาชนแล้วนะครับวันนี้ผมก็ สภาพร่างกายครับก็สบายครับฉีดแล้วก็ขับรถกลับบ้านนะ ก็มาฉีดที่โรงพยาบาลนะครับในพื้นที่ ที่ตนเองอยู่ในจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ก็หลังเดินทางกลับบ้านนะครับนั่งพักไปครึ่งชั่วโมง ทำตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่นะครับเราก็จะมีปัญหา ฝนก็ตกครับวันนี้นะก็ออกมาบอกกล่าวเล่าสิบ ทางเจ้าที่ขอบ บริการดีมากนะครับ ต้องขอบคุณท่านนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณและก็ทางผอ.โรงพยาบาลศรีสุวรรณนะครับโพธิ์ศรีสุวรรณและเจ้าที่เกี่ยวข้อง ที่มีการบริการบริหารจัดการที่ดีมากนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ผมก็ได้มาฉีดที่โรงพยาบาลโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับวันนี้ ชิโนแวคเข็มแรกนะครับเข็มต่อไปก็วันที่18 กันยายน 2564 นะครับก็อีก 10-20 วันนะครับก็มาฉีดเข็มที่2นะครับ พี่น้องครับก็ยังไม่มีอาการอะไรเดี๋ยวยังไงก็จะไลฟ์สดนะครับบอกกล่าวเล่าสิบว่าหลังจากฉีดแล้วเป็นยังไงนะครับ ผมก็พักผ่อนเพียงพอเต็มที่นะครับวันนี้ก็กลับไปที่บ้าน ก็ไม่รู้ว่าจะมีอาการข้างเคียงหรือไม่อย่างไรยังไงถ้าหากมีอาการข้างเคียงนะครับ ก็จะบอกกล่าวเล่าสิบกับพี่น้องประชาชน พี่น้องครับสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นเป็นกรณีที่หลายคน ออกมาเคลื่อนไหวบอกว่า ซีโนแวคไม่ดีอย่างงุ้นไม่ดีอย่างนี้ผมบอกพี่น้องประชาชนเลยว่า วัคซีนที่มี การผลิตขึ้นมานั้นมีคุณภาพในการที่จะป้องกันเชื้อโควิดได้อยู่แล้ว นะฮะถ้าหากไม่ได้คุณภาพแน่นอนครับบริษัทคงไม่ทำขึ้นมาจำหน่ายแล้วก็เอามาให้พี่น้องประชาชนฉีดนะครับ พี่น้องครับเรามีอะไรก็ฉีดไปก่อนนะครับวันนี้ผมยังฉีดซีโนแวคเลยครับ หลายคนบอกว่าฉีดซีโนแวคไม่ดีอย่างง้นอย่างนี้ทำไมจะไม่ดีครับเมื่อหมอเขาบอกว่ามันดี ผมถึงบอกว่าแพทย์พยาบาลหรือคุณหมอที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องซีโนแวค2เข็มเป็นอย่างโน้นอย่างนี้ผมว่ามันยังไม่บทสรุปผมมั่นใจเหลือเกินว่า วัคซีนทุกยี่ห้อดีหมดครับ ส่วนจะดีมากดีน้อยยังไงนั้นดีกว่าไม่ฉีดครับพี่น้องครับ เราต้องออกมาร่วมใจกันฉีดวัคซีนให้มากที่สุดเร็วที่สุด ตอนนี้ทางเจ้าที่ก็พยายามเร่งนะครับ ฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคุณตาคุณยายคุณป้าคุณน้าคุณอาในพื้นที่ ไปจองนะฮะเราจองง่ายๆก่อนถ้าไม่มีแอปก็ไปบอกกล่าวเล่าสิบกับทางอสมแล้วก็ทางอสมก็จะรายงานไปยังบุคลากรทางการแพทย์ ในประจำตำบลอำเภอนั้นๆนะครับ วันนี้ผมก็ฉีดแล้วพี่น้องครับก็ฝากพี่น้องประชาชนเลยว่า ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเอายี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ยี่ห้อไหนก็ตามพี่น้องครับถ้ามันเป็นวัคซีนที่ มี ประสิทธิภาพในการป้องกันนะครับโควิดได้เราฉีดไปก่อน เราฉีดไปก่อนเราป้องกันก่อนดีกว่าปล่อยให้ติดแล้วมาแก้ไขคือมารักษา ครับวันนี้ก็ขอบคุณทาง รัฐบาลนะครับที่ได้จัดสรรวัคซีนมาให้กับพี่น้องประชาชน ทุกคนนะครับเพื่อให้ได้ฉีดแน่นอนครับก็พยายามเร่งฉีดให้มากที่สุด ลุงตู่ก็บอกว่าจะฉีดให้มากที่สุดแล้วเพื่อเปิดประเทศ วันที่1นะฮะกันยาก็มีข่าวดีๆมาหลายเรื่องนะครับ ให้มีการ นั่งทานได้ที่ร้านอาหารในห้างหรืออะไรก็คงจะมีมาตรการหรือประกาศคำสั่งออกมาทุกอย่างถ้าพี่น้องประชาชนฉีดวัคซีนนะครับ มีเชื้อนะครับหรือมีวัคซีนเป็นภูมิต้านทานในร่างกายในการที่จะไม่ให้ติดเชื้อมันก็เป็นผลดี เราไปไหนมาไหนก็มีหนังสือรับรองวันนี้ผมก็ได้เข็มแรกนะครับพี่น้องโชว์นิดนึงนะครับ จะได้ดูว่าเป็นยังไงผมไปฉีดนะครับวันนี้วันที่27นะครับ28นะครับวันนี้ที่8นะครับโรงพยาบาลโพธิสุวรรณเขาก็จะให้ใบนัดมาอย่างนี้ครับพี่น้องครับนี่ใบนัดนะครับ เป็นใบนัดฉีดอีกทีหนึ่งเข็มที่2ก็เป็นของแอสตราเซเนกานะครับ ในวันที่ 18 กันยายน 2564 ก็บอกกล่าวเล่าสิทธิ์กับพี่น้องประชาชนที่ยังเกรงและกังวลว่าฉีดแล้วจะมีผลกระทบอย่างโน้นอย่างนี้ผมเรียนเลยว่าไม่มีนะครับ วันนี้ต้องรอดูผลข้างเคียงก่อนผมก็พยายามออกกำลังกายทุกวันนะครับก่อนมาฉีดก็นอนพักผ่อนเต็มที่ทานอาหารเช้าไม่ทานกาแฟนะครับ วันนี้ก็ทานยาแก้ปวดเข้าไป2 เม็ดนะครับเขาให้มาแล้วก็ทานน้ำนะครับ จากนั้นก็ออกมาพูดมาคุยกับน้องประชาชนนะครับพี่น้องครับเราต้องเชื่อในมาตรการของรัฐ ในการวางมาตรการขอให้ทุกคนนั้น มีความมั่นใจในการบริหารจัดการ ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 นะครับวันนี้ผมบุญถาวรปัญญาสิทธิ์ออกมาพูดมาคุยมาให้ความเห็นกับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการฉีดวัคซีนนะครับพี่น้องร่วมใจกันไปแสดงตัวฉีดวัคซีนนะครับฉีดครบทุกคนเราก็จะมีเกราะภูมิคุ้มกันเราก็เปิดประเทศทำมาค้าขายขึ้นได้ปกติ พี่น้องครับคนเราหากคิดทำความดีนั้นอย่าจนความคิดขอให้เรามีหลักคิดที่ดีคิดดีพูดดีทำดีก็ถือว่าเรามีพื้นฐานของความเป็นคนดีวันนี้ผมในฐานะประชาชนคนหนึ่งที่มารับสิทธิ์ตามรัฐธรรมนูญก็ต้องขอบคุณทาง ลุงตู่นะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและคณะรัฐบาลและพี่น้องประชาชนทุกคน วันนี้ขอให้เรารักกันนะครับสามัคคีกันเพื่อให้ชาติบ้านเมืองเดินหน้าไปได้พี่น้องครับวันนี้ผมทนายบุญถาวรปัญญาสิทธิ์สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ